สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สาวๆ เพิ่งเลิกงานมาครับผม จะพามากินกะเพราหมูกรอบแซ่บๆ ครับ อยู่ขามทะเลสอนะครับผม นี่ครับ มาฮอดร้านแล้วครับ เป็นตลาดคนเดินเปิดทุกวันครับ ร้านขามทะเลสอครับ เบิ่งหมูกรอบเพิ่นครับ เต็มนั่นเลยครับ น่าจะขายดีกันครับ เบิ่งคนย่างก็เต็มครับผม นี่ครับ ร้านก็เพิ่งเปิดครับ พ่อใหญ่เพิ่นก็มาเซ็ตตงเซ็ตโต๊ะให้เนาะพี่น้อง นี่ครับ น้องเปิ้ลก็ไปตักน้ำมาให้ครับ โอ้ คือดีแท้อีหล่าเอ้ย นี่ครับ มาแล้วครับพี่น้อง โอ้ หลังจากนั้นก็มีเหตุบ่คาดฝันครับผม มอไซค์ขี่มาครับ ตึ้ม นี่ครับ หมวกกันน็อก เห็นบ่พี่น้อง โอ้ คนหายไปไสละอาว โอ้ หมวกกันน็อกหลุดจากหัวเลยครับพี่น้อง แม่นว่ะ ขับรถก็ระมัดระวังแหน่เด้อครับ รัดหมวกกันน็อกแหน่ อย่าให้หลุดจากหัวบ่อยหลายครับ ปะ หลังจากนั้นน้องฝนอยากกินนี่ครับ หนังไก่ทอดครับ เอาไปสองอันครับ อันละยี่สิบบาทครับ สองอันก็สี่สิบครับ อ้าว กินไปให้หนำใจโลด หลังจากรอกะเพราหมูกรอบเฮาครับ นี่ อันนี้ก็นั่งฝอยกันครับ ตอนใดเขาสิมาเอาหมวกกันน็อกเพิ่นว่า โอ้ จักเขาเด้อครับ เอา บ่ต้องไปสนใจเขาครับ มากินดีกว่าเฮา นี่ แซ่บบ่ แซ่บ น้องเปิ้ลก็ว่าแซ่บ หลังจากรอบ่โดนครับ แม่ค้าเพิ่นก็เอามาเสิร์ฟแล้วครับ หมูกรอบยั่วๆ ครับผม นี่ครับ อู้ ร้านนี้ผมบอกเลยว่าแซ่บครับพี่น้อง นี่ครับ อ้าว นี่ของน้องเปิ้ลครับ มาแซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง นี่มีหนังไก่นำครับ กินกับแกล้มครับ กับกะเพราหมูกรอบนี่แหละ น้องฝนก็ อุ้ย หน้าตาเมื่อยๆ จักหน่อยครับ เพิ่งเลิกงานมาครับ โอ้ กินกับฟินเลยครับพี่น้อง นี่ครับ แม่ค้าก็ใจดีครับ เอาห่อหมกมาให้กินนำครับ อู้ ร้านนี้คือสุดยอดอีหลีวะ เลือกร้านบ่ผิดอีหลีครับพี่น้อง แม่ค้าเอาห่อห่อหมกมาให้กินเลยแหม อู้ ขอบคุณครับ คันได้เบิ่งคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อแม่ค้า ปะเฮา เฮาก็ย่างตลาดต่อครับ ไปหาซื้ออิหยังล่ะ ซื้อขนมกินครับ นี่ อยากกินสังขยาครับผม อ้าว แม่ค้าเอาสังขยาอันหนึ่งครับ คนก็ย่างหลายหลายครับพี่น้อง มา เดี๋ยวจะกินให้เบิ่งครับ บรรยากาศก็ดีดีพี่น้อง ยามแลงๆ เนาะ โอ้ย เว้าแล้วก็น้ำลายแตก สังขยาเด้ อืม เป็นจั่งใด อืม อร่อยดี เพิ่น แซ่บอีหลีครับพี่น้อง น้องฝนก็มาซื้อนี่นะครับ โตเกียวครับพี่น้อง ไป หลังจากนั้นเราก็กลับบ้านกันครับ ไปพี่น้อง พ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ นี่ครับ ก็ย่างกลับห้องแล้วครับผม บ๊ายบาย